สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์บน TikTok กันนะครับโดยเว็บ KMM-TH นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ค้นหา KMM-TH นะครับลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลยนะ กดเข้ามาเพื่อนๆก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเรามาสมัครสมาชิกกันก่อนดีกว่านะครับกดที่สมัครสมาชิกนะครับกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้ Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้นะฮะ และเมื่อเพื่อนๆสมัครเสร็จแล้วนะครับเรามาลงชื่อเข้าใช้กันเลยครับ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ที่หน้าแรกนะครับคำสั่งซื้อใหม่ก็มองมาที่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเห็นแท็บเครื่องมือต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะมีคำสั่งซื้อใหม่นะครับเติมเงินติดต่อแอดมิน ประวัติการสั่งซื้อจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับมองมาที่ด้านบนขวามือนะครับก็จะเห็นยอดเงินนะครับภาษาแล้วก็ตั้งค่าบัญชีนะครับส่วนยอดเงินนี่อ่าสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะไม่มีกันนะเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับ สำหรับการเติมเงินนะครับเพื่อนๆมากดที่ด้านซ้ายมือนะครับเติมเงินหรือจะกดที่ ยอดเงินด้านด้านบนขวาเลยก็ได้นะฮะ โดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางนะครับในการเติมก็จะมี คิว อาร์ Code ทุกธนาคารเลยนะครับแอปธนาคารนะครับ Shield Play อังเปา Wallet Cryptocurrency นะครับผม แต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำต่างกันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมอ่านกันนะฮะ ด้านขวามือก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนะครับผมเพื่อนๆสำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่ต้องการนะครับผมผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะฮะเป็นช่องทางที่ง่ายมากเลยนะฮะ ก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับกดเติม คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนกันได้เลยนะครับผม แล้วมาเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับผม กดที่คำสั่งซื้อใหม่เนี่ยครับผม มาเลือกที่ TikTok ทางด้านบนนะครับแพลตฟอร์มเขาแยกไว้ให้แล้วนะฮะ ส่วนทางด้านล่างนะครับหมวดหมู่ แล้วก็มาหาคำว่าเพิ่มแชร์นะครับผม ด้านล่างบริการนะครับก็จะมีระยะเวลา rate ราคาและก็ความเร็วต่างกันนะครับผมก็ลองอ่านดูก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกนะครับผมมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของโพสต์นะครับให้เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะฮะ ส่วนช่องปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดแชร์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนั่นเองนะฮะก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับโดยตอนนี้โพสต์มียอดแชร์อยู่ที่อ่าสี่แชร์นะครับผม ก็มา copy ลิงก์โพสต์นะครับ มาใส่ที่ช่องลิงก์ ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยแชร์นะครับผม เมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับเว็บไซต์ก็จะโชว์ค่าบริการขึ้นมานะครับลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับถูกมากๆเลยนะครับ แล้วมาเรากรอกกันครบแล้วเราก็มากดสั่งออเดอร์กันเลยดีกว่าครับ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งออเดอร์แล้วก็จะเห็นข้อความว่าได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะครับผมแสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆได้รับการยืนยันแล้วนะฮะ และถ้าหากเพื่อนๆจะเช็ค สถานะของออเดอร์นะครับก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับทางขวาก็จะเป็นสถานะออเดอร์นะครับขึ้นว่ากำลังดำเนินการอยู่ทางด้านซ้ายก็จะเป็นรหัสออเดอร์นะครับผม หรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่จะดูประวัติที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อทางด้านซ้ายมือนะครับเว็บไซต์ก็จะโชว์ประวัติที่ผ่านมาของเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะครับผม หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับที่หน้าแรกนะครับ กดที่ติดต่อแอดมินทางด้านขวามือเลยนะครับ ก็จะพบช่องทางในการติดต่อแอดมินนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นปัญหานะครับ การกดออเดอร์ไม่ได้เติมเงินไม่เข้านะครับ หรือว่าบริการมีความล่าช้านะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาส่งเรื่องได้เลยนะฮะ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจนะครับบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปแนะนำเพื่อนของเพื่อนๆได้นะครับผม กดที่แนะนำเพื่อนทางด้านซ้ายมือนะครับผม คัดลอกลิงก์ตรงนี้ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเพื่อนเข้าไปใช้งานกันได้เลยนะฮะ มีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อเราก็สั่งออเดอร์กันไปแล้วนะครับ เรากลับไปดูที่โพสต์กันดีกว่านะฮะ แต่ตอนนี้นะครับโพสต์ของเรามียอดแชร์อยู่ที่ สี่ แชร์นะครับผม เดี๋ยวเราลองมา refresh หน้าดูนะครับว่ายอดแชร์ขึ้นมาหรือยังนะฮะ อ่า ตอนนี้ยอดยังไม่ขึ้นมานะครับ ยังอยู่ที่ สี่ แชร์อยู่ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดแชร์เพิ่มขึ้นมาแล้วดีกว่านะครับผม มาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดแชร์ขึ้นมาแล้วนะครับ จาก สี่ แชร์นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แชร์นะครับผม แต่ถ้าหากยอดเกินขึ้นมาบ้างนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ทางเว็บไซต์เขาทำการแถมให้นะครับ ใจดีมากๆเลยนะครับ ค่าบริการก็ถูก และก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ขอฝากเว็บไซต์ kmm-th ไว้ด้วยนะครับผม หรือถ้าหากเพื่อนๆหาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปจิ้มได้เลยนะฮะ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ